ผักตั้งใช่ไหม นี่ผักตั้งอันนี้อะไรนะจ๊ะ นี่อะไร
ลักษณะหรือเปล่า
นี่วาสนาสังเกตไหมครับว่าเหมือน ฝิ่นเลย ฝิ่นเหมือนฝิ่นสังเกตมันจะเหนียวเหนียวเห็นไหมครับเหนียว อันนี้แยกไม่ออกจริงๆผมแยกไม่ออกนี่คืออะไรจ๊ะ
ข้างๆเขียนไว้ดอกคูณสด
ดอกคูณสดนะครับ นี่อะไรเอ่ย
ข้างอีกข้าง
นี่อะไร บอระเพ็ดบอระเพ็ด สังเกตเวลาเราสกัดเอาน้ำออกจนหมดทุกอย่างแล้วเหลือแต่เนื้อล้วนๆจะ นิดเดียว ต่อไปผักเมี่ยงเมาเป็นยังไงก็ไม่ทราบแหละเมี่ยงเมา
เมี่ยงเมาก็คือใบชาใบเมี่ยง
ใบเมี่ยงอ๋อใบเมี่ยงนั่นเองนะ สังเกตดำขลักนี่แสดงว่าแบบสกัดออกมาเอาแต่เนื้อล้วนๆจิงจ้อ จิงจ้อมันคืออะไรก็ไม่ทราบเลยจิงจ้อไม่ใช่จิงโจ้นะครับ ต่อไป ลูกชิง ลูกชิงเป็นไงชิงฉับเหรอลูกชิง ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันลูกชิง ไปนี่อะไรเอ่ย นี่อะไรมีชื่อหรือเปล่า ผักเม็กผักกระโดนและผักอีฮีนผักเม็กเนี่ย อันนี้ผักอะไรเอ่ย นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งเราต้องสกัดเลยนะผักบุ้งเห็นไหมครับผักบุ้งธรรมดา อันนี้ จักข่าน จักข่านก็เพิ่งแช่โซเวนทิ้งไว้อยู่นะครับ เราทำการยิงคลื่นเสียงอัลตราโซนิกเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มันแตกตัวได้ง่ายขึ้น จักข่านเนี่ยมีเป็นตระกูลเดียวกับพวก พริกไทยนะครับจะมีรสเผ็ดๆนะครับ ชาวทางเหนือเขาชอบมาทำ อาหารกันนี่คือจักข่านแช่ไว้ให้มันตัวทำละลายนะครับแช่ให้สกัดสารออกมา อันนี้อีกอันหนึ่งคือผัก นี้ก็ เป็นผักห้วนนะครับผักห้วนอย่างเงี้ยทางเหนือนะครับเมื่อกี้ก็แช่ ยิงคลื่นเสียงอัลตราโซนิกแล้วก็ เอาไว้แช่โซเวนเพื่อที่สกัดออกมาหา สาร ในตัวมันนะครับ